เป็นคนที่ถ่ายรูปจะต้องอยู่ข้างหลังตลอด เพราะว่ารู้สึกว่าฉันอ้วนไม่มั่นใจในตัวเองเลย ทำให้เรารู้สึกว่าขาดความมั่นใจ ก็เลยให้คำแนะนำมา เขาเรียกว่าซื้อหนึ่งแถมสองเนอะ ตอนนั้นอยากได้น้ำตาลลง แต่ที่นี่คือได้ลดน้ำหนักด้วย ค่ะ ชื่อหมวยนะคะ มงคลรัตน์ รัตนพิพักษ์ค่ะ อายุ สี่สิบเอ็ด ปีค่ะ จริงๆมีความกังวลในเรื่องของน้ำหนักมานาน เพราะเนื่องจากว่าเมื่อก่อนก็น้ำหนักตัวเยอะ ทีนี้พอเรามาใช้บริการก็คือจริงๆแล้วหลักๆก็คือก่อนหน้านี้มาใช้บริการที่นี่อยู่แล้ว ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องการลดน้ำหนักการดูแล แต่ว่ามาใช้บริการในเรื่องของการรักษา ทีนี้ก็เข้ามาใช้บริการที่นี่เรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่งมีการตรวจสุขภาพอะค่ะ ก็พบว่าตัวเองเนี่ยมีน้ำตาลสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า จุดเป็นจุดพีคที่ทำให้เรารู้สึกว่าฉันควรต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองต้องรักษานะ ก็มาปรึกษากับโรงพยาบาล Vichaivej Nongkhaem ค่ะ แล้วก็ทางที่นี่ก็ให้คำแนะนำว่ามันจะมียาตัวหนึ่งนะ ที่จะสามารถที่จะควบคุมน้ำตาลได้ดีเลย ให้ลองทดลองใช้ดู แล้วก็เริ่มใช้มาเรื่อยๆ จนกระทั่งมีระยะเวลาที่เราคิดว่าน่าจะพอมาตรวจ เลือดใหม่ เราพอมาตรวจปุ๊บ ระดับน้ำตาลลงไปปกติเลย มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าพอใจมากขึ้น รวมถึง ไม่ใช่แค่น้ำตาลลง น้ำหนักลง หุ่นก็ลงด้วย หลักๆคือความมั่นใจไม่มีเลย เพราะว่าเนื่องจากว่าพอเราอ้วนเนี่ย ในการใส่เสื้อผ้า บุคลิกภาพ ในการสื่อสาร ในการถ่ายรูปไม่มีเลย เมื่อก่อนเนี่ยบอกตรงๆว่าเป็นคนที่ถ่ายรูปจะต้องอยู่ข้างหลังตลอด แล้วก็คือให้เพื่อนดึงเพื่อนดึงคนนู้นคนนี้มาบังหน้าฉันหน่อยนะ เพราะว่ารู้สึกว่าฉันอ้วนไม่มั่นใจในตัวเองเลย ทำให้เรารู้สึกว่าขาดความมั่นใจ รวมถึงช้อยการเลือกซื้อเสื้อผ้าคือไทป์ของคนอ้วนนะเสื้อผ้ามันก็จะเป็นโอเคแหละมันมีแบบสไตล์เด็กๆ แต่ว่าด้วยความที่เราเลือกเสื้อผ้ามาเนี่ยความแตกต่างเนี่ยมันเยอะมากๆ คนอ้วนเนี่ยจะมีลักษณะใส่เสื้อผ้าทำให้เราดูแก่ แต่พอเราผอมลงเนี่ยช้อยในการเลือกเสื้อผ้าเราก็มีมากขึ้น การแต่งตัวก็แต่งได้มากขึ้น แล้วก็บุคลิกภาพดีมากขึ้น มีความมั่นใจมากขึ้น โอ้ตอนนั้นมีในเรื่องของเข่าเนอะ เพราะว่าเราทำงานเราก็ต้องมีการนั่งบางทีเรานั่งอยู่กับพื้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอเราลุกเนี่ยมันคือปวดเข่า ยิ่งเวลานั่งนานๆเนี่ยมันก็จะทำให้ขาเหน็บชาง่ายมากขึ้น เนื่องจากน้ำหนักเราเยอะ มันก็ไปกดทับทำให้เรารู้สึกว่าขาเหน็บชาเร็วกว่าปกติ แล้วก็ในเรื่องของเขาเรียกว่าเหมือนมีไขมันด้วยนะเมื่อก่อนเนอะ มันก็จะมีหลายอย่างเรื่องสุขภาพด้วย แล้วก็เรื่องการทำงานด้วย เปลี่ยนไปเยอะมากๆ ยอมรับว่าเรื่องความมั่นใจนี่มามากกว่าเดิมเยอะมากๆ เรื่องบุคลิกภาพ เรื่องการแต่งตัว เรื่องการพูด เรื่องความมั่นใจในการสื่อสาร โดยเฉพาะในที่เห็นได้ชัดคือความมั่นใจในเรื่องของการถ่ายรูป เมื่อก่อนเป็นคนไม่ถ่ายรูปออกในโซเชียลเลย ไม่แทบจะไม่ลงในโซเชียลด้วยซ้ำ แล้วก็พอเรามีบุคลิกภาพที่ดีขึ้น ผอมลง การแต่งตัวมั่นใจมากขึ้น ตอนนี้ไปที่ไหนแล้วก็โอ้ยถ่ายรูปเยอะมาก เขาเรียกว่าเป็นร้อยรูปอะค่ะ เก็บเป็นคอลเลกชันแล้วก็ลงในโซเชียลมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย ต้องบอกว่าถ้าคนที่ไม่เคยเจอกัน เจอหมวยใน part ก่อนหน้าที่อ้วน แล้วก็มาเจอตอนนี้ คือเขาบอกว่าเหมือนเป็นคนละคนเลย ไม่เหมือนเดิมเลย เพราะว่า เนื่องจากเราผอมลงเมื่อก่อน เจ็ดสิบห้า เนาะตอนนี้ลงมาเป็นสิบกว่าโลเลย ความแตกต่างเยอะมากคำแรกที่เขาทักเรา โอ้ยทำไมเปลี่ยนไปเยอะขนาดนี้ทำไมแบบไปทำอะไรมาทำไมผอมลงทำไมดูเด็กลง ดูแต่งตัวแบบนี้อยากให้เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกโอ้ใจฟูเนาะมีคนชมเราเราก็ดีใจว่าเราอายุมันคือมากขึ้นเนาะแต่พอมีคนชมว่าเราหน้าเด็กลง ดูเด็กลงกว่าเมื่อก่อนด้วยซ้ำโอ้เราก็รู้สึกว่าความมั่นใจมาพุ่งปี๊ดเลยค่ะมีรู้สึกว่าแบบทำให้บุคลิกภาพเราดีขึ้นด้วย เยอะใช้วิธีผิดมากๆด้วย ก็คือเมื่อก่อนกินยาลดความอ้วนมาเยอะมากๆ พอเรากินเยอะๆมากเข้า มันก็จะมีช่วงที่เราเออรู้สึกพอใจในน้ำหนัก แต่พอหยุดกินปุ๊บเนี่ยน้ำหนักโยโย่ขึ้นมาเอฟเฟกต์มันเป็นสองเท่าเลย แล้วเราทำให้เรารู้สึกว่าโอ๊ยวิธีนี้มันไม่ work อะมันต้องหาวิธีอื่นหามาสรรหาหลายวิธีแล้ว แล้วจนกระทั่งเราก็อยากจะลดเนอะแต่ตอนนั้นจุด peak จริงๆอย่างที่บอกเลยว่า ไม่ได้มาจากน้ำหนักอย่างเดียว มันมาจากสุขภาพเราเป็นหลักด้วยว่าน้ำตาลเราขึ้นเยอะ ที่นี่ก็เลยให้คำแนะนำมาเขาเรียกว่าซื้อหนึ่งแถมสองเนอะตอนนั้นอยากได้น้ำตาลลง แต่ที่นี่คือได้ลดน้ำหนักด้วยเออในเรื่องของการลดน้ำหนักอ่ะ อันนี้จากจากใจความรู้สึกจริงๆในฐานะที่มาใช้บริการที่นี่ค่อนข้างนาน จริงๆที่อื่นอ่ะในเรื่องของการโปรแกรมลดน้ำหนักเอยเรื่องยาเอยไม่ว่าจะเรื่องของผลิตภัณฑ์เอยเนี่ยมันค่อนข้างเยอะ แต่เหตุผลหลักๆที่ใจเราอยู่ที่นี่มาโดยตลอดก็คือเรื่องการบริการ พี่ๆน่ารักให้คำแนะนำดีแม้กระทั่งในเรื่องของระยะเริ่มต้นก็มีการให้คำปรึกษา รวมถึงหลังจากการใช้มีการติดตาม หรือแม้เรามีความกังวลใจในเรื่องของใดๆก็ตามไม่แม้ในเรื่องในเรื่องของการลดน้ำหนักนะเรื่องสุขภาพอื่นเพราะว่าที่นี่ก็ครบวงจรในเรื่องของการรักษาพยาบาลอยู่แล้วเราโทรมาปรึกษา ทางทีมงานที่นี่พยาบาลที่นี่ก็น่ารักให้คำปรึกษามาโดยตลอดหลักๆ คือที่ที่ทำให้เราเหมือนใจอยู่ที่นี่คือการบริการ